สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านทุ่งสว่าง ตำบลเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ มื้อนี้มาพ้อ FC เนาะ เพิ่นเม้นมาในไลฟ์สดผม ผมก็มาหาเลยมื้อนี้ มีจังหวะพอดีครับ คือพี่นิวัฒน์เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ก็เพิ่นบ่เปิดเผยตัวตนใด ทีแรกเม้นผมมา ผมก็เลยมาฮอดเฮือนผู้ใหญ่เลยครับนี่ ผู้ใหญ่บ้านทุ่งสว่าง สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่เพิ่นอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
พอดีบ้านนี้บ้านแม่เฒ่า
โอ้
บ้านผมเองหลังพู้นครับ
หลังนี่บ่
ครับผม
อ๋อ
หลัง
บ่แม่นว่ามาจีบผู้สาวเฮือนติดกันเด้เนาะ เพิ่งแยกออกไปเด้เนาะนี่
เพิ่งแยกออกไปครับ
บ่แม่นว่าอันเฮือนอยู่นี่แล้วก็เฮือนผู้สาวอยู่นี่ว่าบ้านพ่อเฒ่า บ่แม่น
<laughs> ตอนนั้นบ้านผมเองนะครับ โอ้ เพราะว่าช่วงนี้มาอยู่ในทางแม่ใหญ่
ตัวนี้บ้านตระกูล บ้านตระกูลพ่อเฒ่า
แม่นครับ
ตัวนั้นคือแยกไปเป็นครอบครัวเจ้าของ
แม่นครับ
โอ้ เป็นคนบ้านนี้เลยบ่ครับ
ผมเป็นคนบ้านโนนกลางครับ
โนนกลางกับ
โนนกลาง บ้านสวัสดี
บ้านสวัสดี โอ้ ก็คือเมืองจันทร์คือกันเนาะ
แม่น บ้านสวัสดี ประมาณ 3 กิโล
ประมาณ 3 กิโลโอ้
3 กิโลกว่าๆ
มาเป็นเขยอยู่นี่
แม่นครับ
ก็ได้มาเป็นผู้นำชุมชนอยู่นี่นำ
ครับ
โอ้ หลายปีแล้วบ่ครับที่เป็นผู้ใหญ่มานี่
เป็นมา 10 กว่าปีแล้ว
40 กว่าที่กัน
ครับ 40 กว่าๆ นะครับ
โอ้ ผู้นำชุมชนของบ้านทุ่งสว่างนะครับ มื้อนี้ดีใจหลายได้เลยมา เพิ่นเม้นไปบอกในไลฟ์สด ผมไลฟ์สดยามเช้า เพิ่นก็ว่า เอ๊ะ บ่เห็นนิคมออนทัวร์ไลฟ์สด เพิ่นก็เม้นว่า มาเที่ยวบ้านทุ่งสว่างเด้อ ผมก็เลยมาเลยมื้อนี้ บ้าพลังแห่งผม
ติดตามอยู่ตลอดนะครับ
โอ้
เห็นเดี๋ยวไปหม่องหั้นไปหม่องนี้ก็เลยว่า โอ้ อยากสิให้มาเยี่ยมยามทางบ้านเจ้าของแน่
โอ้
บ้านทุ่งสว่าง เพราะว่าบ้านทุ่งสว่างมันอยู่ใน
ครับ
มันบ่ได้อยู่ในถนนเส้นใหญ่เส้นหลัก
บ่มีคนรู้จักปานใด
แม่นครับ
ครับผม แต่ว่า GPS ก็ปักถึงอยู่ได้บางหัน
ได้
แต่ว่าผมบ่ได้ปัก GPS เพิ่นว่า จนเพิ่นว่า นาๆ เพิ่นว่า รถผู้ใดคือขี่ไกลไปไกลมา เพิ่นว่า
แม่น
มั่นใจว่าบ่ได้ปัก GPS นะว่ามันมีป้ายนะ ที่มีป้ายหยังบ่ ก็บ่มี
ครับ
นะครับ ผมก็เลย โอ้ ดีใจ
ป้ายมันมีอยู่ทางหน้า แต่ว่าป้ายน้อยๆ แต่ว่า
บ้านนี้เพิ่นว่าแยกออกมาจากเมืองจันทน์เนาะ
ครับ
บ้านเมืองจันทน์เป็นบ้านน้อยแม่นบ่
แม่น เป็นบ้าน
มาอยู่ในไฮ่นาบ่สมัยตะกี้
แม่นครับ แถวนี้เมื่อก่อนเป็นทุ่งนาหมดเลยครับ
โอ้
เป็นทุ่งนาหมดเลย
ครับ
เนี่ย แถวนี้แต่ก่อนมีบ้านเฒ่าพ่อนี่ เรามีอยู่หลังเดียว
โอ้
อยู่หม่องนี้ล่ะ ตั้งแต่ผมมาอยู่ใหม่ๆ
ครับผม
ไอ้แถวนี้นี่ใส่เบ็ดได้เลยครับ
บ่
<laughs> แถวนี้ใส่เบ็ดได้เลย ครับ
คุณพ่อจักปีล่ะครับเนี่ย คุณพ่อจักปีล่ะ
คุณพ่อ 70
โอ้ 75 ครับ แต่เริ่มตั้งบ้านตั้งเมืองที่หันมาอยู่
บ่ คนตั้งบ้านตั้งเมืองคือพ่อใหญ่ทวด
โอ้
ครับ พ่อของเฒ่าแม่นะครับ
ครับผม
เฒ่าแม่
โอ้ นี่ก็คือว่าต้นตระกูลหมู่บ้านที่ขัน
แม่น ก็เมืองจันทน์ครับ
ต้นตระกูลหมู่บ้าน อยากฮู้วิถีเพิ่น เพราะว่าบ้านผมมันเป็นลาว
อ๋อ
มานี่ทางนี้เพิ่นเป็นกุยเป็นส่วย
ครับ
ก็อยากฮู้วิถีชีวิตเพิ่นว่าแต่กี้เพิ่นใช้ชีวิตจังได๋ เพิ่นนี่เฮือนเก่าๆ แก่ๆ ยังบ่ครับ เฮือนเก่า
เฮือนเก่าก็จริง ๆ แล้วมันก็สิมีอยู่หลังหนึ่ง คือหลังที่เหลือก็คือฝั่งนี้แต่ฝั่งนู้นก็สิ
ครับ
ว่าเก่าก็บ่เก่าปานใด ตามที่ผมเบิ่งตามของพี่นิคมเนาะ แต่ก่อนเนาะ
ครับ
ว่าไปถ่ายเห็น เดี๋ยวก็ไปบ้านนั้นบ้านนี้ เห็นที่ถ่ายเป็นบ้านเก่า ที่ถ่ายเป็นไอ้กำแพงเก่า
ครับ
ฮั้วเก่าอิหยังจังซี่นะ
ครับผม
ก็เลยว่าบ้านเฮามันมีก็มีบ่จัก
อันนี้ผู้ใหญ่มีหยังที่แนะนำเนี่ยครับในหมู่บ้านว่ามีหยังที่เป็นวิถีชีวิตของเก่าๆ
เรื่องพัฒนาเนาะ ผมเองนี่จริง ๆ แล้วถนนเส้นนี้ ถนนตามที่หัวหน้าแล่นมาเนาะ หัวหน้าพี่นิคมแล่นมาแล้วกัน
ครับ
ว่าจริง ๆ ผมสิให้มันเป็นถนนขี้เหล็กเด้ ข้างๆ นี่ ที่ข้างๆ มันสิเป็น
ต้นไม้ต้นขี้เหล็ก
ครับ
ครับ
ผมเคยเอาเด็กน้อยเอาหยังมาซอยกันปลูกนะแต่ที่นี่บางคนเขาก็บ่อยากให้มีเกิดขึ้นแต่ผมนั่นอยากให้มันสูงเด้
โอ้ โอ้
ให้
ครับ สิตัดเป็นรวงสิบ่ประมาณนี้บ่
แม่น ก็คนเก็บกินได้นะครับ
อ๋อ
ให้คนเก็บกินได้ไผมา
ครับ ครับ
ไผไปมา ถ้าแขกทางอื่นไผก็แล้วแต่นะครับ
ครับผม
คันมาแล้วก็ให้ได้เก็บได้หยังไปกิน ไผอยากกินก็เก็บกินไป
ครับผม อันนี้หมู่
เพราะว่ามันเป็นของโบราณเฮา
ครับผม โอ้ แม่นอยู่ มันปลูกง่าย มันถืกกับพื้นที่นำ
แม่นครับ
บัดนี้จักหลังคาเรือนครับหมู่บ้านนี่
ของผมนี่ ตัวนี้อยู่ 27 นะครับ 20 เข้าที่ 28 มาใหม่นะครับแล้วก็สิมีทั้งพุ่นอีก
อ๋อ มันก็น่าอยู่เนาะ บ้านน้อยๆ เนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็ถือว่า 100 กว่าปีบ่หมู่บ้านนี่ ถึง
ถึงครับ ถึง
โอ้ 100 กว่าปี ถึงครับ ก็ถือว่าหมู่บ้านเก่าแก่อยู่
ถึง
นี่ก็คือมาฮอดหมู่บ้านต้นตระกูลเพิ่นเลย เพราะว่าเพิ่นตั้งบ้านอยู่นี่ เพราะว่าเพิ่นมาออกมาอยู่ก่อนหมู่
แม่นครับ
โอ้ มาถึงหม่องคักเลยครับ
พากันมาอยู่ก่อนหมู่เลย
บัดนี้ภาษาตะเฮานี่ก็ใช้ภาษากุยเป็นหลักเลยแม่นบ่
แม่นครับเป็นภาษากุย
โอ้
แต่ขออนุญาตจังซี่เนาะ ภาษากุย
ครับ
ภาษากุยมันสิมีสองอย่างเด้
ครับ
เพราะว่าบางคนอาจสิว่ากุยนี่ มันสิเว้าคือกัน บ่คือเด้ครับ
บ่
ครับผม
โอ้
บ้านผมนี่บ้านโนนกลาง
ครับ บ้านโนนกลาง
สิเว้าอีกส่วยหนึ่ง แต่บ้านนี้นี่สิส่วยอีกส่วยหนึ่งนะครับ
ไอ้สระมันคือกันหรือว่าสำเนียงมันบ่คือกัน
คือมันมีเพี้ยนเป็นบางอย่างนะครับ
โอ้ ครับผม
ครับผม มันมีหลาย ๆ อย่างที่สิต้องมาปรับ อย่างผมมาอยู่บ้านนี่ผมก็ต้องมาปรับ ปรับกับความคำเว้าของหมู่ของพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่แถวบ้านนี่
โอ้ ครับผม
นะครับ ส่วนมากมาอยู่ใหม่ก็บ่หาญเว้านะครับ ก็สิเว้าลาวไว้ก่อนเป็นหลัก
โอ้
จังซี่
ห้วยลาวยังเป็นสื่อกลางอยู่ตัวนี้
แม่นเพราะว่ามันมีบางคำเด้
เออ ครับ
พี่นิคม มันมีบางคำที่เว้าแล้วมันบ่ถูกต้อง
โอ้ ภาษาเขาก็เลยเพี้ยน
แม่น
เพี้ยนแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้
เพราะว่าอย่างเทื่อมันอาจสิเว้าผิดกับไอ้ทางบ้านเขาน่ะนะ
ขออนุญาตนั่งเนาะ
แต่ละคำ ได้ ได้ ได้ครับ พี่นิคม
ครับ
มันมีบางอย่างบางคำ เพราะว่านี่เว้าแบบง่ายๆ เนาะ เอาแบบติดตลกแหน่จักหน่อยเนาะ
ครับ ครับ
คำภาษาส่วยนี่ เอาง่ายๆ คือทางบ้านนี่นี่ เขาเว้าว่า ตะบิกับปอบินะ
ครับ
คำสองคำนี่มันคล้ายกัน แต่ว่า
โอ้
ความหมายมันก็คือ คันบ้านทุ่ง บ้านผมโนนกลางเนาะ บ้านเกิดจริงๆ
ครับ
แล้ว ตะบิก็คือเดี๋ยวนี้จักหน่อยนี่
ตะบิ โอ้
ครับ
แล้วบ้านนี้ว่าจังไดครับ
บ้านนี้เขาว่าถ้าตะบินี่ตอนเย็น
โอ้
ตอนเย็นเลย
โอ้ คือกันอยู่แต่ความหมายไปเลยความหมายคนละอย่างเลย
แม่นครับ ครับผม
ปัจจุบันกับตอนเย็น
แม่นครับ
โอ้ นี่ภาษาเห็นบ่
มันเพี้ยนไปหลายอย่าง
โอ้
บ่ว่าแต่เรื่องพวกชื่อของสัตว์ ชื่อของต้นไม้หยังต่างๆ นี่ มันก็บ่คือกันเด้ ระหว่างขนาดส่วยจากบ้านผมไปนี่บ่เกิน 4 กิโลเนาะ
ครับ
ก็ยังมันยังเปลี่ยน แต่ผมก็บ่ฮู้ว่า แต่ว่าสื่อสารกันได้
สื่อสารกันพอเข้าใจ แต่ว่าให้เป๊ะเลยบ่ตรงกัน
บ่ครับ นี่คือ เว้าง่ายๆ คือหมากสีดา
โอ้
หมากสีดานี่
ครับ
บ้านผมเองเนี่ย บ้านผมเองเนี่ยเขาเอิ้นไปลสะเดีย นะ
ไลสะเดีย
ไปลสะเดีย
ไปลสะเดีย
ครับผม
โอ้
แต่บ้านนี้เขาเอิ้นไปลพลัง
โอ้
เห็นบ่ มันบ่คือกันนะครับ
ตัวที่ว่ามาอยู่ใหม่ๆ แล้วบ่กล้าเว้า
แม่น <laughs> เพราะว่าอีหยัง บางอย่างมันต้องถ้าเบิ่งฟังเขาพูดเว้าก่อนนะ
โอ้ แต่ก่อนมาอยู่นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่คือบ่กล้าออกเสียงเนาะ
บ่
โอ้ ครับ แสดงว่าคนรุ่นตะกี้ก็คือเคารพวัฒนธรรมกันแฮง
แม่นครับ แม่น
เคารพในแบบว่า คันผิดนี่ เฮาบ่เว้าไปเรื่อยๆ นะ
แม่น แม่นครับ
โอ้ แสดงว่านี่คนรุ่นนี้ก็ยังเคารพในวัฒนธรรมหลาย
แม่นครับ
บัดนี้เด็กน้อยรุ่นใหม่ๆ นี่เฮาสอนให้เว้ากุยเว้าส่วยบ่
ก็มีนะครับ มีเป็นบางคน
บ่
ครับผม แต่จริงๆ แล้วเขาก็พยายามอนุรักษ์เด้ เพราะว่าภาษานี่มันบ่ค่อยมี เพราะว่าบ่ค่อยมีคนที่สิอนุรักษ์แบบเต็มที่อีหลีจังซี่นะ
นี่ ป.1 ป.2 ยังเว้าบ่ นี่ยังหลานน้อยๆ จังซี่ หาได้อยู่บ่
จังซี่ได้แน่นะครับ เป็นผมให้ได้ทั้งลาวทั้งส่วย
มันขึ้นอยู่กับเฮาสอน เฮือน แม่น เฮือนสอน แม่น ครอบครัวที่สอน
แม่นครับผม
โอ้ ดีๆ เนาะ แม่นครับ ครอบครัวนี้ยังอนุรักษ์ภาษา
ครับ
วัฒนธรรมของพื้นบ้านเฮาอยู่
ครับผมแต่ว่าครอบครัวแม่ผมแม่เฒ่านี่เนาะ
โอ้ ครับ
จริงๆ พี่น้องหลายคนนี่เพิ่นก็ยังเว้าส่วยหมดเด้
โอ้
อยู่กรุงเทพฯ ก็ยังเว้าส่วยคือกัน
นั่นติ ผมมักแบบนี้ติ มักแบบว่าเพิ่นบ่อายบ่หยังที่ไปเว้านะ
เพิ่นบ่ได้อายเลย ครับ ว่าเป็นส่วยนะ
คือผมนี่เว้าศรีสะเกษกับจังซี่ที่กินๆ ไปๆ ไปเลยนะ ครับ เฮาเว้าฝืนบ่ได้ เฮาก็เป็นภาษาเกิดเนาะ
ครับ
นะครับผม โอ้
จริงๆ แล้วผมว่าคันแม่นพี่นิคมมาในช่วงของเทศกาลนะ คันเว้าถึงนะ คันมีเวลานะ
ครับ
คันมีเวลาอยากเชิญ เรียนเชิญมาช่วงเทศกาลงานประเพณี
อยู่บ้านนี่บ่
ครับผม สงกรานต์ก็ได้
โอ้
ในช่วงนี้เพราะว่าคันสงกรานต์นี่
ครับ
บ้านผมนี่บ่มีหม่องจอดรถครับ
บ่ เขามาเคารพจังได๋เคารพผู้เฒ่าหรือจังได๋
พี่น้อง มาเคารพ
มาสรงน้ำสรงหยังผู้เฒ่า
แม่นครับ แม่น
โอ้ ตุ้มโฮมเลยบ่ แบบนี้เลยบ่
พี่น้อง เตียงนี่บ่พอนั่ง
เพิ่นเอิ้นอิหยัง แซมซ้ายบ่พี่น้อง
แซมซ้ายครับ
โอ้ แซมซ้าย ครับ
แซมซ้ายทุกคน กอนเจ้า ถ้าเป็นภาษาส่วยเขาจะว่ากอนเจ้า
กอนเจ้า
แซมซ้ายกอนเจ้า
โอ้กอนเจ้านี่แปลว่าหยังครับ
ลูกหลาน
โอ้ ลูกหลาน
ครับผม
ลูกหลานส่วย กอนเจ้าโอ้
ครับผม มาตุ้มโฮมกันอยู่นี่แหละ
บ่
กินข้าวกิน
อันนี้คือวัฒนธรรมของเฮายังอยู่ปัจจุบัน
ยังอยู่
คือว่า
ยังอยู่
สงกรานต์นี่ต้องมารวมกันให้ได้ในพื้นที่นี่ โอ้
จริงๆ จริงๆ เขา จริงๆ จริงๆ ก็อยากให้เป็นลักษณะ อยากให้ทุกหมู่บ้านนั่นล่ะ ของส่วยนี่เขาอย่าให้เขาถิ่มนะเพราะว่าคันแม่นรุ่นหมู่ผมบ่อนุรักษ์ไว้
ครับ
รุ่นต่อไปเขาก็สิบ่ค่อยสนใจเด้
แม่นๆ อยู่ครับ
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือคนในพื้นที่ บางคนอาจสิไปอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
ได้ลูกได้เมียอยู่ทางพุ้น
ครับ
มันก็สิหมดไป คนทางอื่นเข้ามา
ครับ
มันก็สิค่อยหายไปหายไปนะ แต่ว่าคันแม่นรุ่นหมู่ผมยังคุยยังเว้ากันอยู่ มันก็ยังมีอยู่ครับ
ครับ แล้วปีนิวัฒน์นี่คือมีแนวทางว่าสิอนุรักษ์ในภาษาถิ่นบ่ เป็นผู้นำชุมชนนะ ในความหมายถึงว่ามีนโยบายหรือว่ามีจุดบ่ว่าสิขยายไอ้ที่รักษาหม่องนี้ไว้นะ
ตัวนี้นี่เว้าอยู่ประจำนะครับก็คือภาษานี่ต้อง
เว้า
จริงๆ อยู่ในบ้านนี่ก็เว้าอยู่แล้วนะ
โอ้
เว้าอยู่แล้วประจำ
บัดถ้าเฮาประกาศ เฮากระจายข่าวนี่ เฮาเว้าภาษาลาวหรือภาษากลาง หรือภาษาส่วย
แต่ตัวนี้ผม จริงๆ ผมอยากเว้าภาษาส่วย แต่ก็คืออย่างที่ผมบอกให้นิคม หัวหน้านิคมฟังตั้งแต่ก่อนน่ะนะ
มันบ่คือกัน ครับ
คันผมบอกไปแล้วมันอาจสิเพี้ยนไปทางบ้านผม
โอ้
คนเขาบ่เข้าใจ
มันยังหลุดอยู่บ่ หลุดเป็นภาษาบ้านเจ้าของอยู่บ่
แต่ก่อนหลุดจังซี่เลยเด้ ผมประชุม โอ้ ผมประชุม ผมประกาศ
ครับ
ผมประกาศนี่ คือที่ผมว่าน่ะก็ เดี๋ยวนัวๆ ตะบีนี่อะไร ตัวนี้แหละ
ปัจจุบัน
เออ บัดนี้ผมน่ะ ไปนั่งถ่าตั้งครึ่งมื้อนั่นน่ะ บ่มีคนไปประชุม
โอ้ เว้าผิด
ผมกลับมาถามเมียผมว่า คือจั่งบ่มีคนไปประชุม
โอ้ย นี่คือความหมายที่ผิดเพี้ยน คือ
แม่นๆ
ตะบีตัวเดียวนี่เอง
แม่นครับผม
ว่าประชุมเดี๋ยวนี้กลายเป็นมื้อแลง
นะ ตะโพบี
อันนี้ ตะบีนะ อันนี้เป็นประสบการณ์จริงเห็นบ่
อีหลีครับตัวนี้อีหลีตั้งแต่
โอ้ ครับ
ตอนแรกๆ ที่
เบิ่งที่ภาษา
ที่มาอยู่ แม่น
ที่ครับ ก็สิบ่กล้าใส่
ในวัด แม่น ในวัดเมืองจันทน์นี่ เคยมี เขามีจัดไอ้โครงการกุยเนาะ ภาษากุยเนี่ย เห็นสิ เวลามีโครงการคือจั่งไอ้วัฒนธรรมอำเภอ วัฒนธรรมตำบล ที่เขาจัดขึ้นช่วงประเพณีไอ้สงกรานต์นี่ แม่นครับ ที่จัดอยู่ในหั้น ลานเป็นว่าลานวัฒนธรรม ไปคุยกันน่ะนะ
ตัวนี้อยู่ไสครับ อยู่วัด
นี่เนาะ อยู่วัดเมืองจันทน์นี่ครับ
วัดเมืองจันทน์ โอ้ ไปโฮมกันอยู่หั้นเบิดบ่
แม่นครับ
วัดอยู่หม่องเดียวแม่นบ่ครับโอ้
แม่นครับ
วัดอยู่พระธาตุเมืองจันทน์เลย
ครับผม 10 กว่าหมู่บ้านครับ เข้าหม่องเดียว
โอ้ เฉพาะจังเป็นสองตำบลเนาะในอำเภอนี่เนาะ มีตำบลหนองใหญ่กับตำบลเมืองจันทน์นี่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเป็นตำบลใหญ่
ตำบลหนองใหญ่แต่ก่อนเขาแยกออกจากตะโกนครับ แยกออกจากตะโกน แต่ว่าของเมืองจันทน์นี่ โดยเฉพาะเมืองจันทน์นี่มันมีทั้งหมด 25 หมู่บ้านนะครับ ของตำบลเมืองจันทน์แต่ว่าบ้านที่แยกออกจากบ้านเมืองจันทน์คือบ้านหลัก
ครับ
บ้านหลักนี่เป็นบ้านแม่ ว่าง่ายๆ
คือนี่บ่
คือนี่เป็นลูก
เป็นลูกบ่
แม่น
บ้านหลักของ ก็คือบ้านเมืองจันทน์น่ะบ้านแม่
แม่น แยกออกจากบ้านเมืองจันทน์มาเป็นบ้าน มันจะมีบ้านบก บ้านไผ่นะครับ บ้านไผ่น้อย
ครับ
บ้านม่วงน้อยนะครับ บ้านทุ่งสว่าง บ้านดู่ เฮาที่เห็นแล้วก็บ้านกลางคำ แล้วก็ออกไปบ้านกลาง
ครับ
นะครับ บ้านโนนสูง อนุรักษ์
แล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่ประกาศก่อน เป็นภาษากุยบ้านเฮานี่แหล้ว มันก็คือจั่งสวยงามดีผมว่า ผมไปฟังอยู่พุ้นแล้วงานศรีสะเกษ คือจั่งเว้าม่วน เพิ่นเว้าส่วยนะ
แม่น
เออ มันเป็นเอกลักษณ์แหม มันเป็นอัตลักษณ์ของตัวเฮาบัดนี้เออ
แม่นๆ
ฟังแล้วมันมีเสน่ห์แหม แม่น บัดนี้เพิ่นใส่โตชุดพื้นเมืองเข้าไปเนี่ย คือได้บัดนี้
ตามปกตินี่คันแม่น คันแม่นผมเองนี่ คันผมบ่ย้านมันผิดพลาดเรื่อง
ภาษาเรื่องสำเนียง
คำเว้า
สำเนียง
ครับผม ผมประกาศได้นะครับ ผมประกาศได้ แต่คันอยู่บ้านเกิดเลยเนี่ยบ่มีปัญหาเลยครับ ตัวนี้จั่งใดก็ต้อง
ได้ใส่ ได้ใส่อยู่แล้ว
ประกาศ แต่ในหมู่บ้านนี่ก็มีหลายหมู่บ้านเด้ ที่ยังประกาศเป็นภาษาส่วยเป็นบางครั้ง
อ๋อ
ครับ บางครั้งยัง
เว้าเป็นภาษาพื้นถิ่นไปเลย
ครับผม แต่ว่าเวลาประชุมประจำเดือนนี่ก็สิมีภาษาส่วยแซมไปในเวลาเฮาประชุม
ครับผม แล้ว
ประจำเดือน
วิถีชีวิตของชุมชนอยู่นี่ก็คือเฮ็ดนาเลี้ยงงัวจั่งซี้บ่การเกษตรนำแม่นบ่ครับ
แม่นครับ แม่น ทำการเกษตร จริงๆ ทุ่งสว่างเมื่อก่อนนี่มีทั้งปลูกหอม ปลูกกระเทียม ปลูกพริก
หอมกะดังแล้วอยู่นี่
แม่นครับ มี ก็มี แต่ว่าช่วงหลังๆ นี่ คือช่วงหลังๆ นี่ คันเว้าตรงๆ เนาะ คือการใส่สารเคมี มันอยากมีปัญหาก็เลยบางคนลดลงนะครับ
ลดลง มันถือกับเจ้าของเองแม่นบ่ในการ
แม่น ใช่ แม่น มันเกี่ยวกับสุขภาพ
โอ้
จั่งซี้
ตัวนี้เพิ่นบอกเองเด้อครับ ในคนพื้นที่นะครับ แม่นๆ ผู้นำชุมชนเพิ่นบอกเองว่าก็เลยลดการผลิตลง ถ้าบ่ใส่มันก็บ่ได้ผลผลิตแม่นบ่ครับ คันในความหมายหรือว่าอยากเพิ่มผลผลิต
ได้บ่ คันแม่นไอ้ปลูกแบบสมัยโบราณมันก็ได้ แต่ว่าคันปลูกเรื่องเป็นธุรกิจเป็นการค้ามันก็อีกอย่างหนึ่ง
มันบ่ทัน แล้วก็สี แม่นครับ สีก็บ่สวย แบบนี้บ่
มันมีส่วน
ครับ ครับ สีบ่สวยแล้วก็
แม่น แต่ก็ยังมีอยู่
การเจริญเติบโตมันก็บ่ได้ มีแบบคือ
ยังมีคนปลูกอยู่ตอนนี้
วิถีเก่าๆ แบบว่า แม่น เฮ็ดกินคือพอได้กินในครัวเรือน
แม่น
จั่งซี้ โอ้ เศรษฐกิจดีๆ นี่ก็คือข้าวอย่างเดียวแม่นบ่อยู่นี่
ข้าวกับ
โอ้
ส่วนมากก็หลังจากข้าวแล้วก็สิเป็นพวกบักพริกเสริมแหน่จักหน่อย บางคนเขาก็ยังเฮ็ดอยู่
ครับผม
แต่ก็
แล้ว ครับผม แล้วมีพวกทางไกลหรือว่าเป็นเขยเป็นหยังมาจากทางอื่นนี่ เขาปรับเว้าส่วยคือแต่เฮาบ่ มีบ่ แบบว่าเป็นเขยมาทางอื่นแล้วก็มากลืน
มี มี
ภาษา ภาษาเฮากลืนของเขานะ
ยังมีครับ ยังมี
มาฝึกเว้า มาฝึกอยู่กับแต่เฮาจั่งซี้นะเป็นเขย
นี่ป้าบ้านนี่ ป้าบ้านนี่จากอุบลนะครับ อำนาจเจริญ
โอ้
เดี๋ยวนี้ลาวเว้าส่วยได้เกือบส่ำบ้านเลย
บ่ เพิ่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้ เพิ่นอยู่พุ้นบ่
จักเพิ่นอยู่เฮือนจักบ่ บ่แน่ใจ ยังอยู่ นี่บ้านอยู่บ้านไอ้บ้านหัวหมูนะครับ บ้านกำแพง
โอ้ นี่
กทพ.
พ่อใหญ่นี่อยู่บ้านกำแพงไอ้บ้านหัวหมู
แม่น แม่น
โอ้ ก็เว้า
แต่หากเพิ่นบ่เว้าส่วย
บ่
เพิ่นบ่
ตาบ่เว้าเลยบ่ คือเว้าลาวนี่ล่ะ
ลิ้นมันบ่ไป
โอ้ ลิ้นมันบ่ไปแต่ว่าฟังฮู้เรื่องบ่บัดนี้
ลิ้นบ่ไป
นานดีล่ะครับ นี่คือวัฒนธรรมเด้
แม่น
มาอยู่เฮาก็อยู่กับวัฒนธรรม อยู่กับคนพื้นถิ่น เฮาก็ได้ได้สัมผัสกลิ่นอายของภาษาไปนำนี่ครับ
แม่น แม่น
โอ้ มานี่เมื่อมาเน้นภาษาอย่างเดียว เพราะว่าหมู่บ้านก็คือหมู่บ้านลาวผมนั่นล่ะ คือสิบ่ได้ย่างเบิ่งดอก เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิไปรับนักเรียน
มีภารกิจ
ครับผม นี่ติดเรียนอะไรนี่ครับนี่ พอดีมาเจอจังหวะ พอดีก็มาเลย มาวนหาอยู่หลายรอบจนว่านะ เข้ามานี่ โอ้ คือเฮือนใหญ่แท้เนาะ มาเข้ามากับแม่นเลยนะครับ เดี๋ยวก็สิครับไปย่างรอๆ เบิ่งศาลาเก่า ศาลาเก่าจักปีแล้วครับตอนนี้
โอ้ ศาลาเก่านี่
บ่ ตั้งแต่ตั้งบ้านบ่
โอ้ ดนแล้วครับ
บ่ กิจกรรมชุมชนอิหยังก็อยู่นี่เบิดบ่
บ่ บ่ มันมี
โอ้
ตอนแต่เก่าอยู่นี่ครับ เดี๋ยวนี้ผมเฮ็ดศาลาใหม่อยู่ฝั่งพู้น
โอ้
เดี๋ยวพาพี่นิคมย่างเบิ่งแป๊บหนึ่งก็ได้
ไปแป๊บหนึ่งเนาะเพิ่นสิพานะครับ
ครับผม เพราะว่า นักเรียนมันก็บ่ได้ตรงเป๊ะนะ
ครับ ครับถ้าเฮาไปเบิ่ง
ปกติ
มื้อนี้เป็นเกียรติอย่างสูงเลยครับ ช่องนิคมออนทัวร์ได้มายามนะครับ พี่น้องบ้านทุ่งสว่าง มาเจอผู้นำชุมชน เพิ่นเป็น FC นำ แล้วก็เพิ่นอยากให้มายามแหน่ เพิ่นว่า ก็เลยมาอีหลีติล่ะมื้อนี้ เป็นมื้อเช้ามา
นี่พวกนี้ก็ปลูกไว้กิน บ่แม่นปลูกไว้อันนั้นดอก
บ่ได้ขาย โอ้ มันงามเนาะ
มันใกล้สิได้กินแล้วล่ะ
ตัวนี้ก็ขึ้นชื่อตัวล่ะ ก็ขึ้นชื่อในเมืองจันทน์เนาะ ครับ เพิ่นไปจัดงานในศาลากลางนะ งานประจำตำบล อำเภอเพิ่นก็ยกตัวนี้อยู่
ครับ
มีหันเงาะนำแม่นบ่เมืองจันทน์เนี่ยนี่
เงาะมันสิมีอยู่อีกบ้านหนึ่ง แต่ว่าบ่หลาย
โอ้ ครับ บ่หลายเนาะ
นี่ปลูกไว้ถ้ากิน เพราะว่า
โอ้
เห็นเขาปลูกว่าลองๆ เบิ่ง
ก็ได้เนาะ จักปีแล้วครับนี่ ผลผลิตหม่องนี้
ตัวนี้อยู่ 4 ปีกว่า
โอ้ ครับ นี่ 4 ปีกว่า มีฝรั่งนะครับ บ้านเพิ่น บ้านทรงบ้านเพิ่นครับนี่ เพิ่นเฮ็ดใหม่เบิดแล้ว เพิ่นรีโนเวทใหม่เบิดแล้ว
ครับ พุ่นนะ ตัวนี้เฮ็ดใหม่หมดครับ
บ้านเพิ่นก็งามอยู่ว่าพุ่น บ้านท่านนิวัฒน์เนาะ
ครับ
บ้านสมกับบ้านผู้ใหญ่ครับ นี่เป็นสี่แยก แต่ทางนี้ไปบ้านเมืองจันทน์เลยครับนี่
ตัวนี้ไปบ้านเมืองจันทน์
พระธาตุเมืองจันทน์ก็อยู่นี่แหละครับ
ครับผม
ตัวนี้เส้นนี้ไปบ้านใดครับ
ไปบ้านดู่ บ้านไผ่
โอ้
ได้ครับ
ครับครับ บ้านดู่บ้านไผ่ ทางนี้ตัน
ทางนี้ตันครับ
วันนี้ทางทะลุทางพี้ไปฮอด
ตัวนี้ไปบ้าน ไปปราสาท บ้านปราสาทได้ครับ
โอ้ ไปห้วยตาทันได้ครับเส้นนี้
แม่นครับ
โอ้ ทะลุกันได้เบิดเลย
แม่นครับ
นะครับผม นี่ ครับ นี่เป็นตำบลเมืองจันทน์อยู่เด้ครับ นี่เบิ่งศาลาเก่าเพิ่น
ครับผม
ศาลาอเนกประสงค์นะครับ ครับผม เบิ่งคือความเก่าเด้อครับ
นี่เมื่อกี้ เมื่อก่อนก็ใส่หลังนี้นะครับ
ประชุมชาวบ้านจังซี่บ่
แม่นครับ ใส่ประชุมชาวบ้าน โอ้ ใส่การทำบุญตักบาตรบ้านอยู่นี่หมดครับ
ครับ ครับ อยู่นี่เบิด เพราะว่าเฮาบ่มีวัดเนาะเฮาก็เป็นแบบว่าใส่ศาลาประชาอเนกประสงค์
แม่น ใช่ใช่
ครับ แม่น ศาลาอเนกประสงค์
ตัวนี้เป็นศาลาอเนกประสงค์
ครับผม
ไปใช้งานได้ทุกอย่าง
27 หลังคานะครับ
จอดก่อนแป๊บนึง จอดโยง จอดโยง
<laughs>
จอดโยงคือ จอดโยงคือจอดก่อน
โอ้ จอดก่อน
แล้วเดี๋ยวเว้าภาษาส่วยอ่อนนะจังงั้น
เว้าอยู่
เว้าหมดทุกคน
โอ้ ครับผม
นั่นคือเว้าภาษาส่วย เว้าหมด
โอ้ สุดยอดเลยครับมื้อนี้
เว้าชิมคุณนะ
โอ้ ครับผม
เว้าชิมคุณนะ
ครับผม ดีเนาะ ได้ดีที่ ก็ย้อนว่าผู้นำเพิ่นก็อยากให้อนุรักษ์ ครับ แล้วก็กระจายต่อ แล้วก็พี่น้องทางนี้ ทางคุณตาจังซี่ก็ยังให้ลูกหลานเว้าอยู่
แม่นครับ
ลูกหลานก็บ่อายเด้เนาะ ไปเรียนหนังสือไปหยังก็บ่อาย โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ยังอนุรักษ์อยู่นะ
เว้ากุย กูต้องกุย ก็เว้ากุย กูต้องเลี้ยว เว้าเลี้ยว
โอ้
อยู่กับส่วยก็เว้าส่วย อยู่กับลาวก็เว้าลาว
โอ้
นั่นคือภาษา
คือได้เปรียบเด้ เพราะว่าได้เปรียบ คือได้เปรียบได้ลาวก็เว้าได้ส่วยก็เว้าได้
แม่น
กลางก็เว้าได้
ครับผม
นี่คือคนได้กำไรครับว่า
ไทยก็เว้าได้
<laughs> ครับผม ไทยก็เว้าได้ ได้กำไร ได้กำไรครับผม
แม่น
โอ้
สามสี่อย่าง
ครับผม ครับผม โอ้ ครับผม ขอบคุณครับคุณตาครับผม ขอบคุณครับ ขอถ่ายรูปนะครับกับผู้ใหญ่นำ เออ ถ่ายรูปนิ่งเด้อ นี่ โอ้ ได้มาเที่ยวบ้านเพิ่นมื้อนี้ ถือว่านี่ครับบ้านใหม่สมัย 40 กว่าปีที่แล้ว
บ้านใหม่ เดี๋ยวเข้าไปทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวออกไปศาลากลับมานี่ก็ได้
ครับผม อ่ะ เนาะ เราวนเบิ่งครับผม มื้อนี้มาเบิ่งแบบเรียวๆเด้อครับ ให้สัมผัสกลิ่นอายของชนบทนะครับ หรือว่าวิถี การภาษาวัฒนธรรมของบ้านทุ่งสว่างเนาะ
ครับ ซึ่งเป็นบ้านจริงๆ แล้วบ้านหลักก็คือเป็นบ้านส่วย
บ้านส่วยล่ะ อ้าว ว่าซื่อ
ๆ นี่คือเป็นบ้านส่วยจริงๆ
บ้านส่วย พามาเบิ่งวิถีส่วย แม่น นะครับผม
ที่เป็นลาวก็เพราะว่าเขยทางอื่นมาอยู่
ครับ ส่วยเว้าลาว ผมก็เป็นลาว
ครับ
นี่ก็ผู้ใหญ่ก็เป็นส่วยนะครับ ก็สามารถ บางคนเพิ่นบ่เห็น มันอยู่ใกล้ๆ กัน มันคือเว้าหลายภาษาแท้ นี่คืออีกอำเภอหนึ่งแต่ว่าเขตแดนติดกันได๋
แม่น ครับ
ภาษากับ โอ้โห เปลี่ยนกันคนละขั้วเลย
แม่น
นะครับ นี่คือนี่บ้านเก่าเพิ่นว่า รถก็รถเก่าตัวละนี่
<laughs> นี่ตั้งแต่เก่า
โอ้
ตั้งแต่รถโดยสารพุ่นละนี่
ครับ โอ้ รถเก่านะครับ
ครับ
โอ้ นั่นศาลาหลังใหม่
แม่นครับ
นี่ก็คือบ้าน ยังมีคนอยู่อยู่แน่นอนนี่เนาะ
มีครับ มีอยู่
โอ้ นี่ครับคือบ้านนี่ละ รุ่นนี้ประมาณที่เกิน 50 แล้วบ่นี่
เกินครับ เกิน
เกินเนาะ
เกินครับ
โอ้ นี่ เกิน นี่ก็ยังบ้านใหม่ครับ บ้านนี้ ครับ เพิ่นรีโนเวทใหม่แล้ว เพิ่นกำลังซ่อมแซมใหม่หลายแล้ว
ซ่อมแซมใหม่
ครับผม
ครับ ส่วนมาก บ้านหลังนี้ก็แม่ใหญ่เราบ่อยู่แล้ว เราเสียไปแล้ว เหลือแต่หลาน
เหลือแต่หลาน รุ่นหลานอยู่
ครับ รุ่นหลานอยู่ครับ
เบิ่งที่ครับ บ้านใหม่ ความเป็นโบราณนะ
นี่
มันไปตามกาลเวลาเด้
แม่นครับ
แต่ว่าสิให้อนุรักษ์คือสิบ่ได้ เพราะว่าวัตถุดิบ วัสดุมันต่างไปแล้วครับ
แม่นๆ โอกาสมัน
ไผก็อยากอนุรักษ์เบิดล่ะ แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ ไม้มันผุ
แม่นครับ
ไม้บ่มียางแล้ว
ครับ
นี่เป็นผลงานของผู้ใหญ่บ่ครับ
ครับผม ก็ โอ้ พี่น้อง พาพี่น้อง
โอ้ หลายล้านอยู่เด้นี่เนาะ
ล้านกว่าบาทนะครับ
โอ้ ตัวนี้เฮ็ดได้ทำบุญบ้าน ทำบุญหยังก็ได้เบิด
เฮ็ดอยู่นี่หมดเลยครับ
โอ้ ก็ถือว่า
เพราะว่าศาลาหลังนี้เฮ็ดมาเพื่อจุดประสงค์ก็คือไว้ใช้ในหมู่บ้าน
ครับผม
บ่ว่าแต่งานศพ บ่ว่าแต่งานกฐิน
แต่งานศพมาไว้ส่วนกลางบ่
บ่ ไว้วัดนี่ แล้วแต่ แล้วแต่
โอ้ เจ้าภาพ แล้วแต่เจ้าภาพ บ่มีที่ก็มานี่ได้
แม่นครับ
โอ้
ก็เลยเฮ็ดไว้
โอ้ ใหญ่ๆ ครับนี่
ครับ
นะครับ ใหญ่ นี่คือศาลาอเนกประสงค์อะเนาะเอาศาลาจังซี่
ครับ ครับผม ตัวนี้เป็นศาลาประชาคมครับ
อ๋อ ศาลา อันนี้เป็นศาลาประชาคมครับนี่
ครับผม
โอ้ ครับผม
เป็นศาลาประชาคม
ไว้ใช้ประโยชน์ในชุมชน
ในชุมชนครับ
โอ้ สร้างมาแล้วจักปีครับนี่
ตัวนี้สร้างมาเกือบ 10 ปี
โอ้ นะครับ ตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่ใหม่ๆ ดีคั่น
ครับผม
โอ้
ก็สร้างมา
นี่คือผลงานของ
นี่ก็เลยว่าสิ
ผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม สิได้เฮ็ดปีหน้า ปี 69 ว่าสิได้เฮ็ด เพราะว่าสิเฮ็ดให้แล้วหมดทั้งในให้เรียบร้อย นี่ก็เดี๋ยวเปิดเบิ่งข้างในก็ได้ เพราะว่า
ครับ เพิ่นจะให้เบิ่งข้างใน
พระพุทธรูปมาจากทางอุบลนะครับ
บ่ เพิ่นมีเจ้าภาพให้บ่
มีเจ้าภาพ โอ้ ให้ครับ มี
โอ้ บารมีผู้ใหญ่เพิ่น เพิ่นก็พัฒนาบ้านเนาะ นี่คือ ครับ โอ้ คืออาสน์สงฆ์อิหยังก็พร้อมเบิดเลย
มีหมดครับ
โอ้ มีพระพุทธรูป โอ้ พระประธานใหญ่ตัวนี้ครับ
ครับผม
พร้อมที่ทำพิธีทางศาสนาได้เลย
คือเฮ็ดได้ทุกอย่างเลยนะครับ
โอ้ ดีดี ดีครับ
บ่ต้องไปเอาของจากทางอื่น
โอ้
นะครับ
เฮาบริหารในชุมชนได้ได้โตมันเองเลยครับผม
ครับผม ครับผม เฮาก็เฮ็ดคล้ายๆ กับไอ้ศาลาหลังนี้คล้ายๆ กับบ้านเฮาเอง
โอ้
คือบ้านเฮาใส่หยังก็ต้องมีมันใส่
ครับ ครับ ครับ
เป็นลักษณะ
บ่ได้ไปยืมทางอื่นเลย
บ่ครับ
หมุนเวียนในหมู่บ้านเจ้าของโอ้
ครับ
ถือว่าดีครับผม
ครับผม
ยืมในแต่เต็นท์มั้งเนาะ เต็นท์ของ อบต.
เต็นท์มีกันหมดครับ
บ่
ครับผม
โอ้ ครับ ครับ
มีทั้งเต็นท์ มี
โอ้ ดีครับ เพิ่นได้พาเบิ่งบ้านเนาะ 20 กว่าหลังคานะครับ นี่คือคร่าวๆ เนาะ แต่ส่วนหลายเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ไปเบิดแล้วครับ
ครับผม
บ้านเฮ็ดใหม่หลายแล้วมันเจริญนะ
แม่นครับ
ตามยุคสมัยนะครับ
ตามไปตามยุคตามสมัย
โอ้ นะครับ หลักๆ คือบ้านผมแหละครับ คือมีการเกษตร มีการเลี้ยงวัว ทำนา ปลูกพืช
ครับ
ผักนะครับ บ่มีหยังเปลี่ยนแปลง ก็เป็นอาชีพเก่าที่ดั้งเดิมตั้งแต่เฮาใหญ่มาแม่นบ่
แม่นครับ
บ่แม่นว่ามาเฮ็ดหยัง มีธุรกิจค้าขายในบ้านบ่ ขายปลีกขายส่งใหญ่ๆ มีบ่ บ่มีเด้เนาะ
บ่มีครับ มีบางท่านก็มีออกไปหาขายตาม
โอ้
ตลาดนัดตามงาน
ครับผม แล้วก็
เป็นพวกปลาหมึกพวกหยังซี้นะ
ครับผม แล้วก็คน
แต่ก็ส่วนน้อย
ครับผม คนที่ไปต่างประเทศ หรือว่าไปทำมาหากินอยู่กรุงเทพฯ นี่หลายบ่ มีคนไปต่างประเทศบ่ อยู่หมู่บ้านหลังนี้
ต่างประเทศ ในบ้านนี่มีอยู่ มีอยู่บ้านผมนี่ล่ะ เฮือนเป็นน้าบ่าว
อ๋อ คือ
ไปไต้หวันอยู่
อ๋อ ไปไต้หวันเนาะ ครับ แต่ว่าโดยรวมก็คืออยู่ในประเทศไทยเบิด
แม่นครับ
แล้วก็ไปหากรุงเทพฯ เท่านั้นเอง
แม่นครับ
แต่ว่าวันนี้
กรุงเทพฯ ชลบุรี
โอ้ อยู่ตาม ก็คือทั่วไป
ทั่วไปครับ
นะครับผม แต่คนพื้นถิ่นดีๆ ก็อยู่หลายอยู่นี่หลายอยู่
ครับ ครับผม
นะครับ คนพื้นที่จริงๆ นะครับ นี่คือวิถีส่วย หรือว่ามาเบิ่งวิถีส่วยของหมู่บ้านทุ่งสว่างนะครับ
แม่น
ครับ ตำบลเมืองจันทร์
ครับ
นะครับ อำเภอเมืองจันทร์นะครับ ศรีสะเกษนะครับ นี่ เอ้า ได้พาชมรอบๆ หมู่บ้านด้วยคร่าวๆ นะครับ ผู้ใหญ่เพิ่นก็สิไปธุระได้บัดนี้
ฟ้าว
นะครับ
บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่ามันจังหวะมันทำงานพอดี
ทำงานพอดี มาเจอจังหวะพอดี บัดนี้ผมก็มาช่วงบ่าย เพิ่นว่าอยู่ตลอด เพิ่นว่า ผมทักมา จริงๆ ทักแชทบ่ติดเด้ครับ แต่เราซุ่มมาเลย เพราะว่าไลฟ์สดแล้วก็เพิ่นไปเม้นในไลฟ์ผม ผมก็เลย
ผมก็เลยว่า เอ้ย ถ้าได้มาช่วงเช้านี่ บรรยากาศแถวนี้ดีแฮง
ครับผม
เพราะว่ายามเช้านี่ ถนนเส้นนี้นี่สิมีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลาวออกกำลังกาย
โอ้
ยามเช้าลาวสิย่าง ครับ หมดแล่นบ่ได้ลาวก็สิย่าง
ครับผม
ย่างไปย่างมาผมเองก็ช่วงว่างๆ
ครับ
ก็ได้ปั่นจักรยานนะครับ
ครับ 50 เท่าไหร่ครับผู้ใหญ่ตอนนี้
ตอนนี้ผม 51 เอ้ย 50
56 56 ปี
ครับ 56
พ.ศ. 11
ครับ
นะครับผม เอาเป็นอีกวัฒนธรรมหนึ่งของหมู่บ้านทุ่งสว่าง พี่น้องศรีสะเกษเนาะ หรือว่าพี่น้องทางไกล ได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนี่แหละครับ คือช่องนิคมออนทัวร์มาขายวัฒนธรรมของพี่น้องให้ฮู้ให้เห็นนี่แหละ ครับ พี่น้องศรีสะเกษ อำเภอเมืองจันทร์ ถึงวิถีชีวิต แล้วก็ภาษา
ครับ
แล้วก็หมู่บ้านนะครับ บรรยากาศธรรมชาติที่เฮาเคยอยู่สมัยแต่กี้ ไปในเรื่องของความเจริญทางอื่นนะแต่ว่าบ้านเฮายังใช้ภาษาเก่า
ครับ ศาลาหลังเก่านี่ก็สิบ่รื้อ ก็ว่าอยากเอาไว้ก่อน อยากเอาไว้ให้จังซี่ก่อนน่ะนะ เพราะว่าจริงๆ มันต้องรื้ออยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันของติดถนนเนาะ
ครับ ครับ
มันก็จักมื้อหนึ่งก็ต้องได้รื้อ
ครับ มันเบิดกาลเวลา แต่ว่าตัวนี้ก็คงให้มันได้อยู่ที่สุด
แม่น
เพราะว่า แม่น ได้ให้เห็น
ครับ
แต่ว่าผมเข้ามามันก็ดูดก่อนเลยเด้
แม่น
ว่าคล้ายๆ ว่า อุ้ย ทำไมมันดูคลาสสิกจัง มันเก่า มันคือเฮา
เพราะว่าเด็กน้อย
ครับ
แล้วแต่ก่อนเด็กน้อยก็ยังขึ้นได้ แต่เดี๋ยวนี้บ่ให้ขึ้น เพราะว่า
มันชำรุด
พื้นมันผุ
โอ้
พื้นข้างบนผุ
ก็ถือว่ามีใจอนุรักษ์เด้ ใช่ เพราะว่าเบิ่งคลิปผมแล้ว ผมไปถ่ายหม่องเก่าๆ ก็อยากให้เห็นหม่องเก่าๆ หรือว่าสถานที่เก่าๆ หรือว่าภาษาถึงวัฒนธรรมของบ้านทุ่งสว่าง ผู้ใหญ่ก็ถือว่า อยากอนุรักษ์ เป็นคนที่อนุรักษ์ของเก่าไว้ให้ลูกหลาน ให้คงความเป็นส่วยไว้อยู่ ทั้งภาษา ทั้งวัฒนธรรม ผู้ใหญ่นิวัฒน์นะครับ เพิ่นสิสวยไปรับนักเรียนในบัดนี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับที่ต้อนรับขับสู่ แล้วก็เว้าเรื่องราวให้ฟังในหมู่บ้านทุ่งสว่างครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ที่ผมก็ผมมักแบบนี้นะ ผมมักเรื่องเก่าๆ
ติ๊ก เพิ่นเอิ้นผัว เพิ่นเอิ้นแต่ติ๊ก สิให้มาเบิ่งอีหยัง
เบิ่งนิคมออนทัวร์เพิ่นครอบครัวเลยครับ สุดยอดเลยครับ โอ้ เป็นตามาหาเพิ่น
สิให้มาเบิ่งอีหยัง
พุ่นเพิ่นนะ ยายก็ยังเบิ่ง
เพราะว่ามันมีหยังหลายๆ อย่างที่เป็นตาให้เบิ่งอยู่แถวบ้าน อย่างน้อยๆ
ผู้เฒ่ามาเบิ่ง
เพราะว่าเบิ่งลักษณะแบบนี้นะ เพราะว่า
เฮือนเจ้ามาเบิ่งหยังเพิ่นว่า
โอ้ ครับผม เบิ่งก็แม่นไปจังซี่ที่สิได้ฮู้จักกัน
แม่น
ก็ลางเทื่อบ่ได้เคยกดไลค์ แต่ว่าเห็นกันอยู่ แต่บ่ได้ทักทายกัน มันก็บ่ฮู้ ผมที่บ่ฮู้
แม่น
แต่คนเบิ่งนี่ฮู้จักผม แม่น ผมมันอยากว่าคอมเมนต์มานะ คอมเมนต์มานะ เฮาก็ มันก็ส่งเสริมกันเนาะ คล้ายๆ ว่า
ไปเจอช่วงนั้นที่บอกว่ามาหาขวัญตาฟ้าสว่างเนาะ
ครับ
ตอนนั้นก็เห็นแล่นรถผมเบิ่งในไลฟ์อยู่
ครับ
แล่นจากนี่ไปหั่นล่ะ ไปบ้านอีง่อย
ครับ
หม่องโรงเรียนที่ผมสิเลี้ยวไปนั่นล่ะ
โอ้ ไปรับหม่องหั่นบ่
แม่นครับ
ใส่รถใหญ่แม่นบ่ครับ
แม่น
จอดไว้ไสล่ะมัน
อยู่โรงเรียนครับ
โอ้ นี่ใส่รถตัวนี้ไปบ่
ผมเอามอไซค์ไปเอา
โอ้ ครับผม ครับผม มื้อนี้เพิ่นสิไปรับโรงเรียนได้บัดนี้ รบกวนเวลานี่บ่จบเลย
โอเค
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวมื้อใหม่มีโอกาสมาพ้อกันเนาะ
ขอบคุณครับ
ดีค่ะ
ครับผม ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ
ตอนนี้เบื้องหลังการถ่ายทำครับ ขอบคุณครับผม
ไป